สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรครบบนซึ่งจะคำนวณย้อนหลังให้ชมกันตั้งแต่ เจ็ดห้าศูนย์ อ่ะเรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ อันดับแรกจะนำเลขที่ออกตั้งแต่ เจ็ดสองห้า นำมาเรียงไว้แบบนี้กันก่อนนะครับ อ่ะก็เรามาเริ่มกัน นำสามเลขนี้นะครับก็ ก็มีเลขเจ็ดหกห้านะครับ มาเรียงไว้แบบนี้นะครับ เจ็ดหกห้า แล้วก็นำสอง สองหนึ่ง แบบนี้นะครับ อ่ะก็นำมาเรียงแบบนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ เราจะ หานะครับ เลขที่มาครบวน วิธีคิด นำเจ็ด บวกกับสอง บวกกับหนึ่งนะครับ อ่า สามเลขนี้บวกกัน เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งครับเท่ากับศูนย์ ตัวแรกได้ที่ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกกับแต้มห้า ค่าเป็น ห้านะครับศูนย์บวกแต้มห้าเป็นห้า อ่า ตัวอ่าต่อไปนะครับก็ นำสองเลขนี้มาบวกกันนะครับ เจ็ดบวกกับหก อ่า ค่าเป็นสามนะครับ อ่าเจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกกับแต้มห้านะครับ ค่าเป็นแปด สามแปด อ่า ก็ ต่อที่อีกสองเลขนะครับก็วิธีคิดนำห้า บวกกับหนึ่ง ห้าบวกกับหนึ่งนะครับ เป็นหก หกบวกกับแต้มหนึ่งนะครับ ห้าเป็นเจ็ด แบบนี้นะครับ หกบวกแต้มหนึ่งเป็นเจ็ดครับก็จะมาวางตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะได้อ่ะตัวที่มาครบนะครับของงวดนี้ ของงวดที่ออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งเราจะได้ตัวเด่นที่หกเลขนะครับ ก็มีเลข ศูนย์มีห้ามีเจ็ดนะครับ ที่มาครบนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับวิธีคิด ก็ เข้ามาเป็นงวดแรกนะครับ ก็เรามาต่อกันที่งวดที่สอง ก็เหมือนเดิม นำแรกนะครับ ก็นำเก้า เจ็ดห้านะครับ เก้า เจ็ดห้า ไปที่แถวที่สองนะครับ ก็นำสี่ สามห้านะครับ เรามาดูนะครับตัวแรกนะครับใช้วิธีนำสี่ บวกกับเจ็ดบวกกับห้านะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก ตัวแรกที่หก หกบวกกับแต้มห้านะครับ ค่าเป็นหนึ่ง อ่า ต่อที่วิธีหนึ่งนะครับนำสี่ บวกกับสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับแต้มห้าเป็นสอง จากนั้น อีกสอง อีกสองเลขนะครับก็นำ อ่าห้า ห้าบวกห้าครับ ศูนย์ ศูนย์บวกกับแต้มหนึ่งครับจะได้ อ่าค่าเป็นหนึ่งนะครับก็จะได้แบบนี้ เรามาดูเลขที่ออกถัดจากเก้าสามห้านั่นคือ ของวันนี้นะครับ ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เรามาดูนะครับที่คำนวณได้นะครับ ก็มีเจ็ด อ่ามีเจ็ด มีหนึ่ง มีหนึ่งเห็นไหมครับ มาครบวนกันเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ สองงวดไปแล้วนะครับ อ่าก็เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ อ่าต่อกันเลยนะครับ ต่อมางวดที่สาม ก็อันดับแรก อ่าสาม สาม สอง กับอ่า ศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ ก็วิธีแรกนำสาม บวกกับเจ็ดบวกกับเจ็ดนะครับสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดครับเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแต้มห้า สอง วิธีถัดไปนะครับ นำสามบวกสาม เป็นหก หกบวกแต้มห้า เป็นหนึ่งต่อด้วยนำสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกแต้มหนึ่ง เป็นศูนย์นะครับก็จะได้นะครับ เด่นที่หกเลข เป็นเลขที่มาครบนะครับ ก็มาดูเลขที่ออก งวดนี้นะครับออกเจ็ดหกหนึ่ง ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ก็เลขที่เข้านะครับก็มีมีเจ็ด มีหกมีหนึ่งนะครับ วิธีคิดนะครับก็แบบนี้นะครับนำมาเรียงแบบนี้ ถึงเราจะคิดออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาดูของงวด สามสิบธันวานะครับ ก็เป็นสูตร ที่เดิม สามงวดไปแล้วครับที่เข้ามาสามงวดแบบข้ามงวดนะครับ เข้ามาสามงวด ก็วิธีคิดก็จะใช้อ่าสองงวดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สองงวดนี้มาคำนวณ เรามาดูของงวดใหม่กันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิม นำสองห้าห้านะครับ สองห้าห้า ก็มาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อด้วยอีก แถวหนึ่งนำสองสามแปด สอง สามแปดนะครับ สองสามแปด มาเรียงแบบนี้นะครับจากนั้นก็ จะหาตัวเด่นที่หนึ่งนะครับ ตัวเด่นตัวแรกนะครับก็นำ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็น สองนะครับ ตัวแรกได้ที่เลขสอง ห้า สอง ตัวนี้บวกกับ อ่าแต้มห้านะครับ เป็นเจ็ด แต่ด้วยตัวอ่า ก็แถวที่สองนะครับก็วิธีคิดนำสองบวกกับสามนะครับ กับสองนี้นี่บวกกันเป็นห้า ห้าบวกแต้มห้านะครับ ศูนย์ อ่าเขามาดูตัวที่ห้านะครับวิธีคิดตัวที่ห้า นำไปกับห้าบวกกันนะครับมีค่าเป็นสอง แปดบวกห้านะครับเป็นสามนะครับ อ่า ก็สามบวกกับแต้มหนึ่ง เป็นสี่จะได้แบบนี้แล้วนะครับ วิธีคิดก็ตามนี้นะครับ ก็วันนี้ คำนวณได้ที่สอง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สามนะครับ ก็จะมาได้ไหมนำไปพิจารณากันด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรมาครบวนนะครับ ก็ได้ที่หกเลขนี้ สอง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สามอ่า อ่าขอถ้าจะมาประกบนะครับประกบเป็นชุด ซึ่งจะได้อ่า ชุดนี้นะครับ ที่เด่น สอง สี่ ห้าอ่า เจ็ด สี่ ห้านะครับ เด่นอ่าสี่ สอง เจ็ดนะครับ จะไปแบบนี้นะครับ อ่าซึ่งก็ตรงกับเลขวิ่งนะครับ อ่า ที่สองตัวมาตัวนะครับ มีเจ็ดกับสี่นะครับสี่กับเจ็ด ก็อาจไม่แน่นะครับ สี่กับเจ็ดอาจจะมาด้วยกัน จะมาด้วยกันก็ได้นะครับ ก็นี่นะครับ อ่าก็สู่ อ่าเข้ามาสามงวดแล้วนะครับ เข้ามาแบบข้ามงวด อ่าวิธีคิดนะครับก็ตามนี้นะครับวิธีคิด ก็จะลอง ไปคำนวณ ดูก็ได้นะครับ ก็ในส่วนชุดสรุปนะครับจะมาคัดเน้นๆให้ชมกันนะครับอีกเช่นเคย ก็ถ้าไม่อยากพลาด กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ และติดตาม รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ